รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงแม้ไกลแค่ไหนก็จะไป ก็เหมือนหัวใจข้างในมันใฝ่หา เพราะต้องการจะเห็นโลกกว้างกว่าในมุมที่เคย Say hi ออกไปทักโลกกว้างไกล Say hi ไปทุกที่ที่อยากไป Say hi ได้พบโลกที่ต่างไป ชีวิตต้องไปพบแต่ใจออกไป Say
こんにちはสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ SayHi รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวก่อนนอนค่ะอย่าลืมนะคะตะลุยทุกที่ตะลุยทุกแห่งตะลุยทุกเรื่องราวต้องชมในรายการ SayHi เท่านั้นค่ะและวันนี้นะคะติ๊กก็ยังพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ที่เมือง Yokosuka จังหวัด Kanagawa นั่นเองค่ะเมืองนี้นะคะต้องขอย้ำค่ะอยู่ไม่ไกลจากโตเกียวนะคะระยะทางประมาณ70 กิโลเมตรอยู่ทางใต้ของโตเกียวนะคะเราสามารถขับรถมาก็ได้นะคะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งประมาณนี้ถ้าเราไม่แวะกลางทางซะก่อนนะคะหรือจะนั่งรถไฟก็ได้นะคะจากฮาเนดะหรือว่านาริตะนะคะสาย KQ Line ค่ะก็มาลงนะคะที่เมืองนี้ได้ค่ะก็มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายและที่เด็ดๆนะคะก็มีหลากหลายที่แต่วันนี้เราไปชมภาพไฮไลท์ของเรากันก่อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะงานของติ๊กนะคะตัวหนึ่งเป็นอังปังแมนอีกตัวหนึ่งเป็นแรคคูนก็ไม่ใช่แมวก็ไม่ใช่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อากาศแบบนี้น่านอนซะเหลือเกินดูสิ หลับกันปุ๋ยเชีย เขานอนพิงกันนะน่ารักเชีย ปูที่นี่ต้องระวังนิดนึงนะคะเขาคมมากแสดงว่ามาจากแบบว่าท้องทะเลลึกโหเขามีที่นี่ให้ค่ะ ก็ได้ชมภาพตัวอย่างกันไปแล้วนะคะตอนนี้ค่ะติ๊กพาคุณผู้ชมนะคะอยู่หน้านะคะชื่อว่า Yokosuka Museum of Art นั่นเองค่ะที่นี่นะคะก็เป็น museum ที่มีอาคารโดดเด่นนะคะริมชายฝั่งของอ่าวนะคะโตเกียวเบย์เลยค่ะเป็นวิวที่สวยงามมากๆส่วนด้านหลังก็คืออาคารของพิพิธภัณฑ์ค่ะข้างในนะคะก็โชว์ศิลปะงานศิลปะต่างๆมากมายนะคะห้องสมุดงานศิลปะที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนตลอดเวลาใครมานะคะอาจจะแบบไม่เจอภาพอะไรซ้ำๆเพราะว่าที่เนี้ยเขาสะสมภาพต่างๆหนังสือต่างๆไว้อย่างเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบงานศิลปะนะคะก็เชิญที่นี่ได้เลยค่ะแต่ส่วนของติ๊กนะคะติ๊กชอบแบบว่าพวก กิจกรรมที่จะต้องไปทำอะไรลงไม้ลงมือหาของกินอันนี้เป็นสิ่งที่ติ๊กชอบมาก งั้นเราไปที่โซเรยูกันดีกว่าค่ะที่นั่นนะคะ เป็นแหล่งที่ทำแบบว่า activity ต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ งั้นเราไปที่โซเรยูกันค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะแวะนะคะไปทำกิจกรรมกันค่ะระหว่างทางนะคะก็แอบเห็นค่ะวันนี้ฟ้าสดใสนะคะ ก็เลยขอจอดรถค่ะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมความสวยงามของภูเขาไฟฟูจิค่ะ ทางด้านนู้นเห็นไหมคะ ซึ่งเมืองนี้นะคะ Yokosuka ก็สามารถมองเห็นได้ด้วยค่ะ และระหว่างทางที่เราไปนี่นะคะ ก็จะลัดเลาะตรงโตเกียวเบย์ไปทั้งหมดค่ะ ฝั่งตรงนี้ของติ๊กนะคะก็เห็นพวกเครนใหญ่ๆ ตรงนั้นก็จะคือเป็นฝั่งของท่าเรือนะคะโยโกฮาม่านะคะ เราก็สามารถนะคะเห็นวิวริมทะเลได้อย่างสวยงามค่ะ แต่ที่แน่ๆคือฟูจิวันนี้สวยมากเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะโซเรยูนะคะที่เป็นลานกิจกรรมเป็นทั้งสวน เป็นทั้งแบบว่าสวนสัตว์นะคะ ที่ทำกิจกรรมทำขนมทำเค้กโอ้มีลานของเด็กเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ที่นี่แต่ว่าเห็นป้ายชื่อคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมติ๊กเรียกโซเรยูนะคะโซเรยูเป็นภาษาญี่ปุ่นที่คนญี่ปุ่นเขาจะเรียกกันค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษานะคะออกแนวฝรั่งเศสก็คือ Lesoleil นั่นเองค่ะ ก็คือตามชื่อที่นี่นะคะ อ่านได้ 2 แบบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้ดีกว่าค่ะ ที่นี่เขามีกิจกรรมดีๆต่างๆ มากมาย แต่ที่แน่ๆนะเขาบอกว่ามีแบบว่าให้ทำแบบพวก making ทำกับข้าวทำขนม งั้นติ๊กอยากไปทำขนมจังเลยค่ะ งั้นเราไปที่ลานกิจกรรมกันเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็มีทั้งแปลงปลูกผักนะคะ ฟาร์มต่างๆ สวนสัตว์นะคะ สวนสนุกให้เด็กเล่นขนาดย่อมนะคะ แล้วก็ที่เป็นบ้านหลังๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าที่ทั้งร้านอาหารนะคะ ขายของที่ระลึกรวมทั้งนะคะมี shop ที่สอนเป็นเหมือนโรงเรียนสอนค่ะทำอาหารทำขนมทำกับข้าวต่างๆด้วยค่ะ และกลางคืนนะคะที่นี่ก็มีฉายแสงออโรราด้วยค่ะ แต่เราต้องมุ่งหน้าไปทางนี้ละค่ะ นี่ค่ะและในส่วนนี้นะคะก็เป็นส่วนของกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะเขาจะมีแบ่งเป็นห้องๆนะคะ ใครอยากจะมาเรียนรู้นะคะแบบไหนนะคะ ฝั่งอย่างห้องนี้นะคะ ก็เป็นพวกงานประดิษฐ์การฝีมือต่างๆค่ะ เด็กๆนะคะ หรือว่าใครที่มาท่องเที่ยวสนใจอยากจะทำเป็นที่ระลึกนะคะ ก็สามารถเข้าไปห้องนี้ได้ค่ะ เขาก็จะมีราคานะคะในการทำกิจกรรมต่างๆ บอกเอาไว้ค่ะว่าเท่าไหร่อย่างเงี้ย60 นาทีนะคะ ใช้เวลา1ชั่วโมงเนี่ย 1,200 เยนก็จะได้แบบเป็นนาฬิกากับรูปแบบที่เราเลือกนะคะพวงกุญแจ ต่างๆ ก็จะมีเด็กๆที่สนใจทำค่ะ แต่ส่วนของติ๊กเนี่ยห้องถัดไปเลยค่ะ ห้องถัดไปโอ้ยที่นี่ทำกิจกรรมเยอะมาก นี่ห้องนี้เลยเป็นห้องทำขนมและเบเกอรี่ต่างๆ นั่นเองค่ะ มีหลากหลายรูปแบบโอ้ยน่าทำทุกอย่างเลย งั้นเราไปเรียนรู้วิธีการทำเมลอนปังกันดีกว่า จะเป็นยังไงนะคะ ตามติ๊กไปในห้องนี้เลยค่ะ ดูหน้าตาน่าทำทุกอย่างเลย
ไปพบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป ไปพบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
โอ้ยข้างในนี่ค่อยอุ่นหน่อยค่ะ นี่เขามีโอ้เขาเตรียมไว้ให้ด้วย คือใครทำปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าของเตรียมไว้ให้ทำเลยค่ะไฮคอนนิจิวะ ไฮจิวะนี่มาหาเซนเซสักนิดนึงก่อนค่ะ โอ้เมลอนปัง
メロンパン。
ไอ้ค่ะว่า หน้าตาน่ารักมาก เซนเซนะคะก็ได้เตรียมนะคะ อุปกรณ์พร้อมทั้งนะคะ แป้งนะคะวัตถุดิบที่จะใช้ในการทำนะคะ ตัวเมลอนปังแบบนี้ให้กับเราด้วยค่ะเซนเซชื่อนิชิวะซังนะคะโอเคเซนเซ อ๋อเป็นแป้งคุกกี้เหมือนกันค่ะ
これがお砂糖。
อ๋อเป็นน้ำตาลค่ะซาโตะเป็นน้ำตาลค่ะ
で、これがパン生地。
แผ่นเป็นแป้งค่ะ อันแรกเราจะใช้ก้อนนี้กลมๆที่เซนเซเตรียมไว้ให้นี่นะคะ เป็นแป้งคุกกี้ค่ะ ทับบนกระดาษไข เอาไว้ตรงกลางแล้วพับกระดาษมานะคะ เอามาริมๆหน่อยพับกระดาษครึ่งหนึ่งใช้ฝ่ามือกดลงไปให้เป็นวงกลม ให้ได้ขนาดเป็นวงกลมที่เซนเซเตรียมไว้ให้ขนาดประมาณนี้ แล้วก็กางพลาสติกออก ให้เอาแป้งที่เตรียมเอาไว้นี่นะคะ ที่เซนเซเตรียมไว้ให้นะคะ เป็นแป้งทำขนมปังนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปตรงกลางตรงแป้งคุกกี้ แล้วเราก็จะห่อไป อ๋อ แล้วก็มัดรวมให้มันไส้ก็คือให้ตัวคุกกี้เนี่ยค่ะเมลอนปังเนี่ยอยู่ข้างนอก ให้ตัวแป้งอยู่ข้างในค่ะ เปิดออกมาแล้วเอาไปชุบกับเกล็ดน้ำตาลค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้น้ำตาลนะคะ ติดทุกอนูของตัวแป้งด้านหน้าคุกกี้
オッケ
โอเค เสร็จแล้วก็มาไว้คว่ำมาไว้ตรงนี้ คราวนี้เราก็จะมาใส่รูปร่างหน้าตานะคะ ว่าน้องๆหรือคุณผู้ชมนะคะทำแล้วอยากได้รูปร่างหน้าตาเป็นตัวอะไรนะคะตุ๊กตาแบบไหนนะคะ ก็ create กันได้เลยค่ะ ก็จะปั้นนะคะที่เป็นแป้งคุกกี้ที่เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ค่ะ เป็นรูปร่างหน้าตาตามที่เราชอบได้เลยค่ะ เซนเซเอาแบบมาให้ดูนะคะ ว่าถ้าไม่อยากเป็นแบบเซนเซก็ได้ก็ทำเป็นแบบว่าแบบที่มีให้มีอ่ะขอดูนะคะให้ริโตไซมา เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าตู้อบนะคะ ก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ เราก็จะได้ขนมนะคะ เมลอนปังเป็นของเราเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ งานของติ๊กนะคะ ตัวหนึ่งเป็นอังปังแมน อีกตัวหนึ่งเป็นแรคคูนก็ไม่ใช่ แมวก็ไม่ใช่ ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าตู้อบนะคะ 20 นาที เราจะได้ขนมปังไปถ่ายรูปแล้วก็ทานค่ะ ความร้อนที่ใช้นะคะในการอบนะคะ เมลอนปัง 200 องศาเซลเซียสค่ะ เดี๋ยวเขาปิดแล้วเราออกมาเจอกันตอนที่เสร็จแล้วค่ะ ทำไมอังปังแมงแก้มนะคะ จากที่มันติดกันดูสิ ย้อยมาถึงนี่เลยอะ ตาเตอเขเลยดูสิ ทำไมสิ่งที่เราวาดฝันและคิดไว้รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้ มันไหลออกข้างหมดเลยแต่หอมอะ กลิ่นหอมมากเลย นี่ฝีมือของเรานะคะ เมลอนบังนั่นเอง เดี๋ยวเราให้ห่อไปตัวหนึ่งแล้วเรากินให้หมดตัวหนึ่งแล้วเราก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อดีกว่าค่ะ ที่โซเรยูแห่งนี้นะคะ เป็นลานกิจกรรมนะคะ มีหลากหลายอย่างมาก เดี๋ยวไปทำกันต่อเลยค่ะ
ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปใจออกไป
ที่นี่กว้างมากเลย เขามีแบบเป็นหลากหลายโซนค่ะ ตรงด้านนู้นก็จะเป็นสวนสนุกให้เด็กเล่นด้วย นี่ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของสวนสัตว์นะคะเขามีทั้งแบบว่าม้าแคหรือโพนี่นั่นเองสำหรับให้เด็กๆได้ขี่นะคะ มีจิงโจ้ มีคาปิบาร่านะคะ เป็นหนูยักษ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนี้กันค่ะ มากรงแรกกันเลยดีกว่าค่ะกรงนี้นะคะเขาแบบว่ามีสัตว์อยู่3สหายอยู่ในกรงเดียวกันเลยค่ะ ก็มีทั้งนกกระทุงนะคะ มีจิงโจ้ และก็มีตัวก๊าซคาปิบาร่านะคะ เป็นหนูยักษ์อยู่ข้างในค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมผัสได้แบบใกล้ๆเลยค่ะ เราต้องผ่านกรงนี้เข้าไปค่ะ ปิดกรงให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสัตว์ออกค่ะ นี่ โอ้ยจิงโจ้ค่ะ นอนเรียบร้อยรอต้อนรับเราเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บใกล้มากๆ ใครที่ไม่เคยแบบว่าไปเห็นจิงโจ้ได้ใกล้ขนาดนี้นะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ นี่จิงโจ้ก็นอนอาบแดดนะคะ อากาศแบบนี้น่านอนซะเหลือเกินดูสิ หลับกันปุ๋ยเชีย เขานอนพิงกันนะ น่ารักเชีย แต่เราสามารถสัมผัสนะคะ ชอบตรงนี้อย่างหนึ่งคือเราสามารถสัมผัสนะคะ สัตว์ทุกชนิดได้อย่างใกล้ๆ โดยที่แบบมีแค่เชือกแค่นี้จริงๆแล้วเขาก็ออกมาก็ได้เขากันในส่วนของเขาว่าเป็นที่อยู่เขาเท่านั้นเอง เขากำลังให้อาหารนกกระทุงอยู่ค่ะ มีนกกระทุงเสร็จแล้วก็จะเห็นตัวคาปิบาร่าหนูยักษ์นะคะ อยู่ในกรงตรงนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าเขาแบบสามารถปล่อยให้เดินออกมาอะไรได้นะคะ แต่เขาชอบอยู่เป็นที่ของเขา และอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะของกรงนี้ก็คือนี่แหละค่ะ เจ้าหนูยักษ์ ตัวหนูยักษ์นี้นะคะเขาจะชอบอยู่ในน้ำค่ะ ตัวเท้าเขาเนี่ยถึงจะมีพังผืดใหญ่ๆเพราะว่าเขาชอบเล่นน้ำอยู่ในน้ำค่ะ หนูยักษ์นี้นะคะก็จะมีถิ่นที่มานะคะ มาจากทางอเมริกาใต้นั่นเองค่ะ น้ำหนักสามารถใหญ่ได้ถึง 30 กิโล แต่นี่น่าจะมาสัก 10 กิโลค่ะ มีอยู่ 4 ตัวนอนเรียงอาบแดดกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะให้อาหารเจ้าคาปิบาร่าเสร็จแล้วนะคะ ติ๊กจะพาผู้ชมค่ะไปอีกหนึ่งที่นะคะ ชื่อว่าอาราซากินั่นเองค่ะ ที่นั่นก็มีบรรยากาศที่สวยงามค่ะ แต่ตอนนี้ให้ก่อน นี่เจ้านกกระทุงนี่ไปทุกที่เลยนะ มีธุระทุกที่เลยเราอะเฮ้ยคาปิบาร่า โหยหลับตาตลอดเลยอะหรือแพ้แสงก็ไม่รู้ โอ้ดูสิ หลับตาแม้กระทั่งยังกินเลยอะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโซนของ Arasaki ค่ะ แต่ว่าติ๊กขอพาผู้ชมนะคะ มาที่นี่ก่อนค่ะ Ryokan Sakamoya แห่งนี้นะคะ บอกว่าเป็นเรียวกังอีกหนึ่งแห่งของเมืองนี้นะคะ ที่น่าพักมากๆค่ะ แล้วก็หลายคนนะคะ โดยเฉพาะคนไทยยังไม่เคยมาพักที่นี่นะคะ ก็ควรจะมาพักลองปั๊มหมุดลงไปเลยค่ะว่าครั้งหนึ่งนะคะ ถ้ามาเที่ยวนะคะ เมือง Yokosuka แห่งนี้ต้องมาพักเรียวกังแห่งนี้ค่ะ นอกจากเรียวกังนะคะ จะมีห้องหับที่น่านอนแล้วบรรยากาศค่ะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะติดกับทะเลด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆเรียวกังแห่งนี้ พร้อมกับมารับประทานอาหารที่นี่เรื่องของเรื่องเข้าแค่นี้แหละ จะพาคุณผู้ชมมากินอาหารที่นี่เท่านั้นแหละค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้เข้ามาน่าพักมากเลยอะบรรยากาศดูเงียบสงบ อ้าวทะเล เราสามารถมองเห็นวิวทะเล แช่ออนเซ็นนะคะ ดื่มด่ำกับธรรมชาติสวยงามมาก แต่ชอบนะคะ เขาจัด เรียวกังได้อย่างสะอาดสะอ้านเลยค่ะ น่าพักมาก จะเกาะทำไม จะเกาะทำไมก็ไม่รู้ ออกทางนี้ก็ได้ วิวทะเล สวยมากเลย เรียวกังนี่ควรจะมาพักจริงๆเลยค่ะ เราสามารถมองเห็นวิวที่สวยสดงดงามนะคะ ของท้องทะเลที่เงียบสงบ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากได้อากาศที่บริสุทธิ์มากๆนะคะ เก๋อะนี่ข้างล่างนะคะ คือในส่วนของ Arasaki นะคะ เป็นจุดชมวิวค่ะ เราสามารถมองนะคะ หินที่เกิดขึ้นจากตามธรรมชาติเราสามารถถ่ายรูปนะคะ texture ของหินแต่ละก้อนเนี่ยสวยงามด้วยค่ะ แต่ตอนนี้อาหารเขาน่าจะเตรียมให้เราเสร็จแล้ว เราไปหาอาหารทานกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของเซตอาหารของติ๊กเป็นไคเซกิค่ะ โอ้โห พูดเร็วมากเพราะอยากจะกินแล้วล่ะค่ะ เซตอาหารของติ๊กนะคะ วันนี้เป็นเมนูปลาปลาปลาค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะติดกับท้องทะเลนั่นเองเขาก็เลยมีปลาสดๆนะคะ อาหารทะเลสดๆมาเสิร์ฟในเซตไคเซกินี้ค่ะ มาดูแต่ละอย่างกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าทานบ้าง นี่ก็เป็นเซตเล็กๆ ไม่ใหญ่นะคะ ย่อมๆ ก็มีเป็นเดี๋ยวนี้ค่ะ เป็นเซตซาซิมิ มีปูนะคะ แล้วก็มีปลาดิบนะคะ เป็นปลาทอดนะคะ เป็นปลาย่างนะคะ เป็นปลานึ่งซีอิ๊วนะคะ แล้วก็เป็นผักสกิโมโนะเป็นซุปนะคะ แล้วก็เป็นขนมหวานเป็นเจลลี่ แล้วก็มีผักต่างๆ แล้วก็เต้าหู้นั่นเองค่ะ และที่ขาดไม่ได้คือข้าวตบท้ายค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ติ๊กให้เขาส่งมาให้ทีเดียวเลยค่ะ จะได้ให้คุณผู้ชมดูว่ามันอลังการงานสร้างแค่ไหนค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า มื้ออาหารของติ๊กวันนี้แบบ healthy ค่ะ เราจะทานเนื้อปลากันสดๆค่ะ ต้มเค็มอร่อยค่ะเขาเนื้อปลาเนี่ยค่ะไปต้มเค็มจนเปื่อยนุ่มนะคะพร้อมกับสอดแทรกด้วยซีอิ๊วหวานลงไปนะคะทำให้ชุ่มฉ่ำทานกับข้าวนิดนึงมันกลมกล่อมเลยค่ะนี่ก็เป็นเซตซาซิมิเดี๋ยวค่อยแกะปูตอนท้าย มากินปลาทอดกรอบ เขามาให้แบบว่า ทั้งหางแบบนี้เลยค่ะ กินอย่างนี้ทั้งอันเลยเหรอ ทอดได้กรุบกรอบมากเลยอร่อยค่ะ ไส้กรอก ถ้าโรยเกลือไปนิดนะคะรสชาติก็ยิ่งอร่อยเลยค่ะนี่ผักดองค่ะ เพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับปลาย่างนะคะแล้วบีบมะนาวไปนิดนึงนะคะเพราะว่าปลาเนี่ยเขาย่างมาเกล็ดกับเกล็ดเกลือใช่ไหมคะจะมีรสชาติหวานของเนื้อปลาผสมกับเกล็ดเกลือแล้วก็มีความเปรี้ยวของเลมอนนะคะที่หอมหวานกรอบอร่อยเค็ม แม่ปลาตัวนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลยบรรยายขนาดนี้ นุ่มปลานุ่มมากค่ะ ปูที่นี่ต้องระวังนิดนึงนะคะเขาคมมากแสดงว่ามาจากแบบว่าท้องทะเลลึกโหเขามีที่นี่ให้ค่ะ อุปกรณ์พร้อม ไม่ไหวแล้วค่ะแกะเจ็บมากอ่ะ เดี๋ยวจะรีบ ทานอาหารเซตนี้เสร็จเพราะว่าติ๊กยังมีกิจกรรมนะคะและสถานที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่ค่ะก่อนที่ตะวันจะตกดินค่ะงั้นเดี๋ยวรีบทานและไปเที่ยวกันต่อเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ Arasaki Park นะคะติ๊กจะพาคุณผู้ชมค่ะไปเดินเล่นนะคะบริเวณนี้เขาบอกว่าถ้าเราเดินลัดเลาะอ่าวซากามินะคะเราจะเห็น texture ของหินที่สวยงามนะคะตัดกับสีเวลาแสงแดดสะท้อนนะคะบนผิวน้ำเนี่ยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าเดินไปใน park ตรงนี้และไปทะลุตรงริมอ่าวกันค่ะ โอ้ย ยามแสงแดดนะคะสะท้อนกับผิวน้ำนี่นะคะมันสวยงามระยิบระยับทีเดียวค่ะโอ้มองมุมไหนก็สวยหมดเลยอะ ที่อาราซากิแห่งนี้นะคะเขาเด่นในเรื่องของวิวทิวทัศน์มากๆเลยล่ะค่ะโดยเฉพาะนะคะก้อนหินที่อยู่ข้างหลังตรงนั้นที่มีต้นไม้อยู่3ต้นนะคะเป็นมุมภาพที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปค่ะรวมทั้งนักถ่ายภาพเนี่ยค่ะชอบมาถ่ายแบบว่า texture ของหินนะคะเขาจะมีแบบว่ามิตินะคะมีสีเมื่อสะท้อนกับแสงแดดนะคะก็จะมีมุมมองที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ ติ๊กพยายามยืนมองนะคะไล่ระดับนะคะก้อนหินทั้งหมดเนี่ยค่ะถ้ามองแล้ว คล้ายๆกับคลื่นทะเลเลยค่ะเราจะเห็นว่าตัวหินนะคะจะมีชั้นของ layer ของหินค่ะเหมือนคลื่นกระแสน้ำนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีสลับนะคะสีสันค่ะแม้กระทั่งก้อนใหญ่ตรงนั้นนะคะเราจะเห็นว่าชั้นหินเนี่ยไม่เหมือนกับหินที่ตัดธรรมดาเขาจะมีชั้นหินเป็น layer layer อย่างเงี้ยค่ะเก๋มากเป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบว่าควรจะต้องมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะคะใครที่ชอบการตกปลาที่นี่ก็เป็นที่ตกปลาเพราะว่าปลาชุกชุมมาก น่าเสียดายจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดช่วงเวลาของติ๊กพอดีเลยล่ะค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะติ๊กก็ยังคงท่องเที่ยวต่อกันที่เมือง Yokosuka แห่งนี้ค่ะช่วงหน้านะคะติ๊กมีน้องๆพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวกันต่อค่ะในช่วงของ SayHi New Generation ค่ะ
Say hi ได้พบโลกที่ต่างไปชีวิตต้องไปพอใจออกไป Say hi.